น้ำมันตังอิ้วก็เป็นอีกหนึ่งส่วนผสมที่สำคัญ และเป็นที่ถกเถียงกันมานานในวงการพระสมเด็จ แต่โดยรวมแล้วเชื่อว่ามีบทบาทสำคัญอย่างที่คุณกล่าวมาครับ บทบาทของน้ำมันตังอิ้วในพระสมเด็จ ตัวประสานและตัวช่วยให้เนื้อพระจับตัวกัน แม้ไม่ใช่ส่วนประกอบหลัก แต่เชื่อว่าน้ำมันตังอิ้วช่วยให้มวลสารต่างๆ ผสมเข้ากันได้ดียิ่งขึ้น และช่วยให้เนื้อพระมีความยืดหยุ่นในขณะที่กดพิมพ์ ป้องกันการแตกร้าว เพิ่มความแกร่งและคงทน คุณสมบัติเด่นของน้ำมันตังอิ้วคือ เมื่อแห้งตัวจะมีความแข็งและแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา จึงเชื่อว่ามีส่วนช่วยให้เนื้อพระสมเด็จมีความแกร่งทนทานมากยิ่งขึ้น เมื่อผ่านยุคสมัย ความมันวาวแบบธรรมชาติ หรือคราบน้ำมันตังอิ้ว นี่คือจุดที่สำคัญมากในการพิจารณาพระแท้ เมื่อน้ำมันตังอิ้วซึมเข้าสู่เนื้อพระ และระเหยออกไปบางส่วนเมื่อเวลาผ่านไปนานๆ จะทิ้งคราบและคุณสมบัติบางอย่างไว้บนผิวพระทำให้ผิวพระมีความมันวาวแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ความมันวาวจากการเคลือบแลกเกอร์หรือสารเคมี แต่เป็นความมันที่เกิดจากการทำปฏิกิริยา และซึมลึกของน้ำมันตังอิ้วไปกับเนื้อปูนเปลือกหอย คราบน้ำมันตังอิ้วมักจะปรากฏเป็นคราบเหนียวหนึกเล็กน้อย หรือเป็นคราบใส ๆ ที่แทรกตัวอยู่ในเนื้อพระ และบนผิวพระ โดยเฉพาะในซอกลึก ๆ ที่ไม่ถูกสัมผัสมากนัก คราบนี้จะมีความเก่า แห้ง และเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อพระไปแล้ว ไม่สามารถเช็ดออกได้ง่าย ๆ ความหนึกนุ่มและจัด นักสะสมพระบางท่านจะใช้คำว่า เนื้อจัด เพื่ออธิบายเนื้อพระที่มีความซึ้งและมันวาวอย่างเป็นธรรมชาติ ซึ่งเชื่อว่ามีส่วนมาจากน้ำมันตังอิ้วที่ผสมลงไป จุดสังเกตและข้อควรระวัง ไม่ได้พบเห็นในทุกองค์ การใช้น้ำมันตังอิ้วอาจไม่ใช่สูตรมาตรฐานในพระสมเด็จทุกองค์ หรือทุกแม่พิมพ์ ขึ้นอยู่กับผู้สร้างและสูตรเฉพาะของแต่ละชุด ดังนั้นการไม่พบคราบน้ำมันตังอิ้วก็ไม่ได้หมายความว่า พระองค์นั้นจะเป็นพระปลอมเสมอไป คราบต้องเป็นธรรมชาติ หากพบคราบน้ำมันตังอิ้ว คราบนั้นต้องดูเป็นธรรมชาติ ซึมลึกไปกับเนื้อพระ ไม่ใช่การทาเคลือบไว้ด้านนอก ซึ่งพระเก๊บางองค์จะใช้น้ำมันบางชนิดทาเคลือบไว้ เพื่อให้เกิดความมันวาว แต่จะดูไม่เป็นธรรมชาติ และมักจะรู้สึกเหนอะหนะ การผ่านการใช้งานหรือสัมผัส อย่างที่คุณกล่าว คราบน้ำมันตังอิ้วมักจะปรากฏชัดเจนในพระที่ผ่านการสัมผัสใช้งานมาบ้าง เพราะเหงื่อไคลและความมันจากร่างกายจะทำปฏิกิริยากับเนื้อพระ และคราบน้ำมันตังอิ้วทำให้ผิวพระมีความมันวาวและซึ้งยิ่งขึ้น โดยสรุปแล้ว น้ำมันตังอิ้วมีส่วนช่วยเสริมสร้างคุณสมบัติที่ดีของเนื้อพระสมเด็จทำให้พระมีความแกร่งทนทาน และเกิดความมันวาวแบบธรรมชาติที่สวยงาม ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่นักสะสมพระแท้ ใช้เป็นข้อมูลในการพิจารณาความถูกต้องของพระเครื่องครับ